ห้าเทคนิคสอนลูกแบบมือโปรนะคะ โอ้ทั้งห้าเทคนิคนี้นะครูคิดว่าถ้าเกิดพวกเราเอาไปใช้แล้วก็ทำกับลูกๆของเรานะเขาจะเป็นเด็กที่มีเขาเรียกว่าจิตใจที่สมบูรณ์อะนึกออกไหมคนที่มีจิตใจแข็งแรงนะมักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยตื่นตระหนกหรือมีปัญหากับการเข้าสังคมหรือว่าการเติบโตไปสู่โลกภายนอกนะคะเพราะว่าที่บ้านเขารู้สึกเติมเต็มนึกออกใช่ไหมคะอ่ะอันแรกนะก็คือว่าเราต้องไม่เปรียบเทียบลูกของเราและลูกของคนอื่นนะคะอันนี้นะกูจะบอกให้มันเป็นบ่อเกิดของความไม่ชอบกันเลยนึกออกปะคะบางทีเนี่ยอ่ะบ้านคนอื่นอาจจะมีลูกที่มัน work กว่าลูกเราจริงๆแล้วเราก็หยิบเขาอ่ะขึ้นมาเปรียบเทียบให้ลูกเราฟังคุณรู้ไหมว่าเด็กสองคนเนี้ยโตไปเนี่ยเขาจะไม่ถูกกันโดยอัตโนมัติเลยค่ะเพราะเขารู้สึกว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงต้องไปเหมือนรู้สึกดีกับคนนู้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราเป็นลูกเนี่ยค่ะในมุมมองของเด็กอ่ะบางทีเขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการแบบนี้กับลูกอยู่บ่อยๆนะคะเป็น pattern แบบนี้ครูจะบอกว่าคุณกับลูกจะไม่มีวันผูกพันกันเลยเวลาเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ไปวันข้างหน้าไปทำงานที่อื่นเขาจะไม่ค่อยนึกถึงเราเขาจะไม่ค่อยรู้สึกอยากจะมาหาเราเพราะเขารู้สึกว่าเขาถูกเปรียบเทียบตลอดพ่อแม่ไม่เห็นคุณค่าของเขานั่นเองเนาะซึ่งจริงๆวิธีการที่ถูกก็คือถ้าสมมุติว่าเขาทำอะไรไม่ work เนี่ยเราอย่าเพิ่ง รีบนะคะตัดสินเขาในตอนนั้นแต่ให้ถามที่มาที่ไปของวิธีคิดของเขาก่อนว่าเฮ้ยเขามีรูปแบบความเชื่อหรือความคิดแบบไหนในในตัวของเขาและให้เขาพูดออกมานึกออกไหมแล้วเราค่อยเสนอแนะนะคะหรือว่าคล้ายๆแบบ support เขาอะไปแบบเหมือนเพื่อนนะคะเป็นคนที่สามารถพูดคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราดึงคนอื่นมาเปรียบเทียบเนี่ยรับรองว่า บางทีเขาก็อาจจะไม่ชอบเราไปด้วยเด็กบางคนพอได้ยินอะไรแบบนั้นกลับกลายเป็นยิ่งทำให้พ่อแม่ไม่ชอบมากขึ้นก็มีนึกออกไหมมันเป็นเหมือนกับ พยายามเรียกร้องความสนใจนะคะซึ่งวิธีการเปรียบเทียบก็คือครูเกตว่าไม่ work เนาะข้อที่สองนะคะเราไม่ควรที่จะโพสต์นะว่าลูกๆของเราในสื่อโซเชียลนะคะเพราะว่า <laughs> มันเป็นสิ่งที่ครูความรู้สึกครูนะครูว่ามันมันแย่มากๆเลยเพราะว่าจริงๆคนที่จะต้องเอ่อปกป้องเขาคือพ่อแม่ของเขา ถูกไหมอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเพราะเมื่อไหร่ที่เราเริ่มโพสต์นะคะแล้วแล้วเหมือนกับต้องการให้คนอื่นมาแสดงความคิดเห็นน่ะอะไรแบบนี้ครูคิดว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเรื่องภายนอกแล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องในครอบครัวแล้วจริงๆเรื่องของเราคือเรื่องของเราและลูกไงเราต้องคุยกันด้วยเอ่อเขาเรียกมี deep conversation ในการพูดคุยมีความเข้าอกเข้าใจกันมีความเห็นใจกันแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันประคับประคองแต่การที่โพสต์ไปปุ๊บเนี่ยบางทีเนี่ยคนอื่นมาเห็นคนอื่นเขาไม่ได้มารู้ลึกๆในในบ้านของเราคนอื่นเขาไม่ได้มาอยู่กับเราไม่ได้มากินมานอนอยู่กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยครูว่า การโพสอะไรแบบนี้ควรจะหลีกเลี่ยงมากๆเพราะว่าเด็กจะรู้สึกไม่ดีมากๆนะคะบางทีเขาอาจจะผิดจริงนั่นแหละแต่ว่าครูว่ามันมีวิธีการที่มันน่าจะได้ผลมากกว่านี้และก็ work มากกว่านี้แล้วก็ไม่ทำให้คุณกับลูกเสียความรู้สึกกันในระยะยาวด้วยนะคะข้อที่สามค่ะชื่นชมในสิ่งที่เขาทำดีนะคะขยายเรื่องดีๆแบบนี้ของเขาเนี่ยให้มันเยอะขึ้นใหญ่ขึ้นสมมุติวันนี้เขานึกครึ้มอกครึ้มใจอะไรขึ้นมาเขาอ่ะเข้าไปล้างจานในครัวหมดเลยนะคะ <laughs> แบบที่คุณไม่ต้องบ่นไม่ต้องว่าอ่ะเมื่อเขาทำได้แบบเนี้ย เฮ้ยเราเป็นพ่อแม่เราต้องเห็นนึกออกปะบางคนทำไม่เห็นบางคนมาเออทำแล้วก็ทำไปก็คือหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยเราเราคิดแบบนั้นไปอีกด้วยความเคยชินแต่จริงๆเนี่ยเมื่อเขาลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะให้เรามองเห็นด้วยใจ และชื่นชมเขาด้วยความจริงใจอาจจะบอกว่า โอ้ยวันนี้แม่ขอบคุณมากเลยนะวันนี้แม่ยุ่งมากๆเลยแล้วมาเห็นลูกทำเรียบร้อยหมดแล้วอย่างเงี้ยชื่นใจจังอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเขาก็จะรู้สึกว่าอ่ะเขาอยากทำอีกถูกไหม แต่ถ้าเกิดเราทำเป็นไม่เห็นไม่มีใครอยากทำให้นะ <laughs> แม้กระทั่งว่าเรามีคู่ชีวิตเนี่ยบางที เขาทำอะไรให้เราเนี่ยเราไม่เคยชื่นชมเลยอะสิ่งนั้นมันจะไม่ถูกขยายค่ะมันจะค่อยๆหดลงไปนึกออกปะโดยก็คือเขาจะเริ่มทำน้อยลงน้อยลง มนุษย์ทุกคนชอบคำชื่นชมนะคะมันเป็นสิ่งที่หอมหวานที่ทุกคนจะอยากได้ยินอยู่แล้วแม้แต่ตัวเราเองเรายังอยากได้ยินเลยนับภาษาอะไรกับลูกของเรา ถูกไหมยิ่งได้ยินจากพ่อแม่ด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหเขาจำฝังใจไปอีกยาวนานนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงความรักความอบอุ่นในบ้านหมั่นทำเยอะๆนะคะอ่ะต่อมาข้อที่สี่เปิดกว้างนะคะในเรื่องของความคิดเนาะคือครูเกรซอ่ะ อาจจะเคย ได้ยินมาเหมือนกันว่าบางทีอ่ะความความคิดของเด็กสมัยเนี้ยบางครั้งเนี่ยเขาคิดอะไรที่เราไม่เคยได้ยินแล้วเราก็จะรู้รู้สึกว่าเฮ้ยมันผิด เฮ้ยเขาไม่คิดแบบนั้นกันลูกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม แต่ถ้าจริงๆแล้วมันมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายอะไรเราลองฟังเขาดูซิว่าเอ่อเขาต้องการจะสื่อสารเรื่องอะไรเขาพอยต์ไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาได้ที่มาที่ไปของเรื่องนั้นแบบไหนแล้วค่อยตัดสินค่อยค่อยชี้แนะเขาค่อยค่อยเสริมเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อย่าเพิ่งแบบว่ารีบแบบเฮ้ยไม่ได้หยุดพูดไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพอสมมติว่าลูกยังไม่ทันเล่าจบแล้วเรารีบแบบตัดสินเขาให้เขาหยุดพูดทันทีเลยเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในระยะยาวค่ะ เลยแบบสามารถเลยไปจนถึงมีครอบครัวก็เป็นคนที่เสียเซลล์หรือว่าไปที่ทำงานก็จะเป็นคนเสียเซลล์โดนใครทักอะไรนิดหน่อยนี่เขาจะเงียบและเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ดีพอเขาไม่มีคุณค่าและเด็กเหล่านี้จะไม่กล้าคิดอะไรที่นอกกรอบเลย ซึ่งครูเกรซมองว่า คนที่พัฒนาโลกนี้นะ คนที่แบบว่าสร้างนวัตกรรมหรือสิ่งใหม่ๆให้กับโลกนี้ส่วนใหญ่เป็นคนที่คิดนอกกรอบทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีใครอยู่ในกฎในเกณฑ์จนมากเกินไปจนแบบ มันล็อกความคิดเขาไว้เลยอะ อันนี้มันทำให้เสียเซลล์ แต่เราสังเกตไหมว่า คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกส่วนใหญ่ พ่อแม่จะค่อนข้าง รับฟัง เนาะให้ลูกได้ลองทำสิ่งที่เขาคิดก่อน ได้ประสบการณ์ชีวิตเขาก่อน อ่ะครูว่าอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือพ่อแม่ต้องเป็นพื้นที่สบายใจ พื้นที่สบายใจคือพื้นที่ปลอดภัยของใจเขาค่ะ หัวนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่ พ่อแม่อาจจะมองข้ามนะ เราสังเกตไหมว่าช่วงวัยรุ่นคือช่วงที่เขาพยายามหาคนคุยที่เข้าใจเขา และมันทำให้เรากับลูกห่างกันไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันมันเริ่มจะแบบคิดไม่เหมือนกัน นึกออกปะ จริงๆอ่ะมันจะมีความต่างของวัยอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้พอคิดไม่เหมือนกันอีก มันเหมือนกับเราแตกแยก <laughs> อยู่บ้านเดียวกันแต่แบบเหมือนกับอยู่กันคนละบ้าน สังเกตไหมเดินเหินมาเราก็ไม่ทักไม่ทายอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าอีกคนนึงไม่ใช่พวกเดียวกันกับเรา ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีการคือทำให้บ้านเนี่ยเป็นพื้นที่แห่งความสบายใจ โดยการที่ เราอาจจะต้องเปลี่ยนให้ ให้เราเนี่ยเป็นพ่อแม่ที่อยู่กับเขาได้เหมือนเพื่อน นึกออกปะ เราลองสังเกตสิเวลาเขาคุยกับเพื่อนในห้องเขาก็เป็นยังไง เขาหัวเราะเขามีความสุข เขาแฮปปี้มากเลย เขาอยากจะอยู่ตรงนั้นนานๆ เขาอยากจะคุยกันนานๆ เหมือนเราเป็นพ่อแม่อย่างเงี้ย เราสามารถ เอ๊ะ ปรับตรงนั้นได้ไหม อาจจะไม่ต้องทั้งหมด แต่ว่าอย่างน้อยๆ ลดความตึงเครียดลง ลดกฎเกณฑ์ที่มันเยอะเกินไปลง อะไรอย่างเงี้ย คือปล่อยให้ ให้เอ่อชีวิตเป็นเป็นชีวิตบ้าง บางทีนะ ถ้าเรานึกย้อนไปตอนที่เขายังเล็กๆ ยังเด็กๆอ่ะ ยังแบบแบเบาะอยู่เลย เขาก็แค่เด็กคนหนึ่งเท่านั้นเอง ที่เราเกิดเข้ามาด้วยความรัก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นครูเกคิดว่า สิ่งที่ต้องใหญ่ที่สุดในบ้าน มันคือความรักนะ มันไม่ใช่กฎเกณฑ์ มันไม่ใช่การบีบบังคับ มันไม่ใช่การไปพยายามให้เขาเป็นสิ่งที่เราอยากให้เป็น เพราะจริงๆแล้วชีวิตทุกชีวิตมัน มันอยู่ที่เขาเลือกเอง เหมือนครูเกตครูเกตก็เลือกชีวิตของครูเกตเอง ถูกไหม ถ้าเราใช้ชีวิตตามคนอื่น ตามสังคมบอก ตามพ่อแม่บอก เราก็จะได้ผลลัพธ์ของเราอีกแบบหนึ่ง ซึ่งบางทีมันไม่ได้ตรงกับความต้องการของเราเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ครูอยากให้ทุกๆคน กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ครูคิดว่ามันมีประโยชน์เนาะ เพราะครูอยากให้พวกเรากับลูกๆเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากคือความรักนะคะ อ่ะ คลิปนี้มีประโยชน์นะ ฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์ครูเกตด้วยนะคะ